เอ็ม พี สาม คำบรรยายเนตินี้ ร่วมจัดทำโดย กลุ่มสมาชิกเว็บม่วนซื่น ดอทคอม สนใจร่วมสมทบทุน ดาวน์โหลดได้ที่ support at mua nsuen dot com
ท่านนักศึกษานะครับ ในวันนี้อาจารย์ไปค้น คำพิพากษาศาลฎีกาที่ น่าสนใจนะครับแล้วก็ยังไม่เคย นำเสนอเป็นข้อสอบมาก่อน ประมาณสามเรื่องด้วยกันนะครับ สำหรับในเรื่องแรกเนี่ย เป็นคำพิพากษาฎีกาเกี่ยวกับคดี ที่ต้องห้ามอุทธรณ์ และฎีกาในข้อเท็จจริง ก่อนอื่นนักศึกษาทำความเข้าใจก่อนว่า ในกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ย ถ้าเป็นคดี ฟ้องขอให้ปลดเปลื้องทุกข์ อันอาจคำนวณเป็นราคาเงินได้ หรือที่เราเรียกว่าเป็นคดีมีทุนทรัพย์ คดีมีทุนทรัพย์เนี่ย อาจต้องห้ามอุทธรณ์ ฎีกาในข้อเท็จจริง กล่าวคือ ถ้าราคาทรัพย์สิน หรือจำนวนทุนทรัพย์ที่พิพาทกันในชั้นอุทธรณ์ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือในชั้นฎีกาไม่เกิน สองแสน บาท แต่คดีก็จะต้องห้าม คู่ความอุทธรณ์หรือว่าฎีกาในข้อเท็จจริงและแต่กรณี แต่คดีที่ต้องห้ามอุทธรณ์ฎีกาในข้อเท็จจริงดังกล่าวนะครับ กฎหมายก็มีข้อยกเว้นไว้ ว่า สามารถอุทธรณ์ในข้อเท็จจริงได้ นะครับถ้า มีความเห็นแย้ง มีคำรับรองให้อุทธรณ์ หรือมีการได้รับอนุญาต ให้อุทธรณ์ นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามสองร้อยยี่สิบสี่ วรรคหนึ่งแล้วก็สองร้อยสี่สิบแปดในวรรคที่หนึ่ง แต่ทีนี้จะมีคำพิพากษาฎีกาอยู่ฉบับหนึ่งนะครับ คดีเรื่องนี้เนี่ย ปรากฏว่าเป็นคดีมีทุนทรัพย์ ที่พิพาทกันในชั้นฎีกาไม่เกิน สองแสน บาท นะแน่นอนว่าในมาตราสองร้อยสี่สิบแปดเนี่ย คดีนี้คู่ความจะฎีกาในข้อเท็จจริง ก็ไม่ได้ แต่ปรากฏว่านี้ครับ คำพิพากษาฎีกาฉบับนี้เนี่ย ปรากฏว่ามีอธิบดี ผู้พิพากษาภาคหนึ่ง ทำหนังสืออนุญาตให้ฎีกาในข้อเท็จจริงได้ นะซึ่งก็เกิดปัญหาขึ้นมาว่า กรณีที่อธิบดีผู้พิพากษาภาคหนึ่งเนี่ย ทำหนังสืออนุญาตให้ฎีกาในข้อเท็จจริงได้ อาจจะมีผลทำให้ฎีกาฉบับนั้นน่ะ ผู้ฎีกาสามารถจะฎีกาในข้อเท็จจริงได้ตามมาตราสองร้อยสี่สิบแปดวรรคหนึ่งหรือไม่ คือเรื่องนี้นะครับถ้าเป็นในชั้นอุทธรณ์เนี่ย ปัญหาจะไม่เกิด เพราะว่าถ้านักศึกษาดูในมาตราสองร้อยยี่สิบสี่นะครับ ให้คดีที่ต้องห้ามอุทธรณ์ในข้อเท็จจริง ถ้ามีความเห็นแย้ง มีคำรับรองให้อุทธรณ์ หรือได้รับอนุญาตให้อุทธรณ์เป็นหนังสือ จากอธิบดีผู้พิพากษาภาค คดีนั้นก็จะอุทธรณ์ข้อเท็จจริงได้ แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้เป็นชั้นฎีกา นักศึกษาลองดูตัวบทสองร้อยสี่สิบแปดนะครับ ในมาตราสองร้อยสี่สิบแปดวรรคหนึ่งเนี่ย กฎหมายไม่ได้บัญญัติเลย ว่าให้อธิบดีพวกสาภาคเนี่ย มีอำนาจอนุญาตให้ฎีกาในข้อเท็จจริงได้ ถูกไหม ระดับอธิบดี ที่จะอนุญาตให้ฎีกาในข้อเท็จจริงได้เนี่ยคืออธิบดีพวกศาลศาลอุทธรณ์ นะนี่ก็เป็นความรอบคอบอย่างหนึ่ง นะของพวกศาลในชั้นฎีกาที่สังเกตตัวบท เพราะนั้นเราจำหลักไว้นิดหนึ่งนะครับ เป็นฎีกาที่ เก้าหนึ่งสี่แปดทับสองห้าห้าสอง นะว่า ถ้าเป็นชั้นฎีกาแล้ว ผู้ที่จะอนุญาต ให้ฎีกาได้นะครับในระดับเป็นอธิบดีเนี่ย จะต้องเป็นอธิบดีพวกศาลศาลอุทธรณ์ ไม่ใช่อธิบดีพวกศาลภาคนะครับเพราะนั้นฎีกาฉบับนี้ถ้าเป็นชั้นอุทธรณ์เนี่ย ถูกต้องเลย แต่บังเอิญเป็นชั้นฎีกานะประเด็นเหล่านี้นักศึกษาต้อง ศึกษาให้ดีนะครับเดี๋ยวบางคนจำตัวบทไม่ละเอียด เห็นมีอธิบดีพวกศาล ทำหนังสืออนุญาตให้ฎีกา ก็วินิจฉัยเลยว่า คู่ความหรือผู้ฎีกาเนี่ยย่อมฎีกาข้อเท็จจริงได้ ซึ่งผิดทันทีเลยนะครับ เป็นฎีกา เก้าหนึ่งแปดแปดทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แต่ทีนี้จะมีอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องคู่ความ ขอให้คุ้มครองประโยชน์ ในระหว่างการพิจารณาตามมาตราสองร้อยหกสิบสี่ ซึ่งแน่นอนว่าบทบัญญัติมาตราสองร้อยหกสิบสี่เนี่ย เป็นบทบัญญัติที่กฎหมายบัญญัติเพิ่มเติมขึ้นมา นอกเหนือไปจากที่ กฎหมายเนี่ย คุ้มครองจำเลย ก็คือ ให้จำเลยสามารถจะยื่นคำร้องต่อศาลเนี่ย ขอให้โจทก์วางเงินหรือหาประกันมาให้ เพื่อการชำระค่าฤชาธรรมเนียมและค่าใช้จ่าย ตามมาตราสองห้าสาม ส่วนมาตราสองร้อยห้าสิบสี่ ก็เป็นเรื่องที่กฎหมายคุ้มครอง โจทก์นะครับ เป็นบทบัญญัติคุ้มครองชั่วคราวก่อนพิพากษาโดยคุ้มครองโจทก์ ทีนี้นอกเหนือจากสองมาตราดังกล่าวแล้ว กฎหมายยังมีมาตราสองร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นบทบัญญัติที่คุ้มครอง ประโยชน์ของคู่ความทั้งสองฝ่าย ก็คือไม่ว่าฝ่ายโจทก์หรือฝ่ายจำเลยเนี่ยขอได้ ทีนี้ประเด็นข้อหนึ่ง นะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์ ขอคุ้มครองตามสองหกสี่ กฎหมายใช้คำว่าคู่ความ เพราะนั้นนักศึกษาต้องสังเกตประการหนึ่งนะครับ เกิดมีการยื่นคำร้องขอคุ้มครองประโยชน์ในระหว่างการพิจารณา ตามสองหกสี่ เราดูเลยว่า ผู้ที่มายื่นคำร้องขอคุ้มครองประโยชน์เนี่ย ในขณะยื่น เขาอยู่ในฐานะเป็นคู่ความในคดีนั้นแล้วหรือไม่ เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้เป็นคู่ความในคดีนั้นนะครับ หรือเป็นคู่ความในคดีอื่น ไม่ใช่คดีที่มาร้องขอคุ้มครองประโยชน์ อย่างนี้สิทธิที่จะร้องขอคุ้มครองตามสองหกสี่ก็ไม่มี มีคดีอยู่เรื่องหนึ่งเนี่ย ผู้ร้องยื่นคำร้องขอแสดงกรรมสิทธิ์ที่ดิน โดยการครอบครองปรปักษ์ ต่อมาก็มีผู้คัดค้านนะครับ ยื่นคำคัดค้านเข้ามา บอกว่าที่ดินที่ผู้ร้องมาขอครอบครองปรปักษ์นั้นน่ะ เป็นของนายอ นะซึ่งนายอนำที่ดินดังกล่าว มาจำนองประกันหนี้แก่ผู้คัดค้าน ศาลชั้นต้นก็เห็นว่า ตัวผู้คัดค้านเนี่ยเป็นเพียงผู้รับจำนอง เพราะฉะนั้นถึงแม้ศาลจะมีคำสั่งว่าผู้ร้องได้กรรมสิทธิ์ โดยการครอบครองปรปักษ์ ก็ไม่กระทบถึงสิทธิของผู้รับจำนอง ไอ้จำนองก็ติดไปกับตัวทรัพย์ ไม่รับคำร้องคัดค้าน ผู้คัดค้านนะครับ ก็ ยื่นคำร้องขอคุ้มครองประโยชน์ในระหว่างการพิจารณา โดยขอให้ศาลได้งดไต่สวน ไอ้คำร้องขอแสดงกรรมสิทธิ์ ที่ดินไว้ก่อน นะจนกว่าศาลอุทธรณ์ ภาคหนึ่ง จะมีคำสั่งหรือคำพิพากษา เป็นอย่างอื่น นะในเรื่องที่ผู้คัดค้านอุทธรณ์คำสั่ง ไม่รับคำคัดค้านของผู้คัดค้านเนี่ย ปรากฏว่าศาลชั้นต้นก็ ยกคำร้อง ยกคำร้องขอคุ้มครองประโยชน์ ตัวผู้คัดค้านก็อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ก็พิพากษายืน ตัวผู้คัดค้านเขาก็ยื่นฎีกาขึ้นมา ประเด็นก็มีว่างี้ครับ ผู้คัดค้านเนี่ยมีสิทธิ์ตามมาตราสองหกสี่ไหม ก็คือมีสิทธิ์ขอคุ้มครองประโยชน์ ในระหว่างการพิจารณาไหม คุ้มครองอย่างไร ขอให้ งดการไต่สวนคำร้องขอแสดงกรรมสิทธิ์ที่ดินก่อน เวลานักศึกษาวินิจฉัยปัญหาเนี่ย เราต้องดูว่าตัวผู้คัดค้านเนี่ย มีสิทธิ์ มีฐานะเป็นคู่ความในคดีแล้วหรือยัง เรื่องนี้จะเห็นได้ว่า ผู้ที่จะขอคุ้มครองประโยชน์ตามมาตราสองหกสี่เนี่ย ต้องเป็นคู่ความ ในคดีที่ขอให้มีคำสั่งคุ้มครองนั้น คดีเรื่องนี้ปรากฏว่าไง ไอ้ตัวผู้คัดค้านเนี่ยเพียงแต่ยื่นคำคัดค้าน ขอเข้ามาเป็นคู่ความ เพื่อต่อสู้คดีกับผู้ร้อง เข้าใจนะ ผู้ร้องยื่นคำร้องขอแสดงกรรมสิทธิ์ที่ดิน ผู้คัดค้านยื่นคำคัดค้านเข้ามา แต่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งไม่รับคำคัดค้าน ก็คือไม่อนุญาต ให้เข้ามาเป็นคู่ความ แม้ผู้คัดค้านได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่งศาลชั้นต้น ที่ไม่รับคำคัดค้านดังกล่าว แต่ปรากฏว่าศาลชั้นต้นก็ดี ศาลอุทธรณ์ก็ดี มีคำสั่ง ป้องกันมานะไม่รับอุทธรณ์ เพราะฉะนั้นจะได้ว่าในขณะยื่นคำร้องขอคุ้มครองประโยชน์เนี่ย ไอ้ตัวผู้คัดค้านยังไม่อยู่ในฐานะเป็นคู่ความในคดีถูกไหม ฐานะความเป็นคู่ความในคดียังไม่มี อย่างนี้เราไม่ต้องวินิจฉัยไปในอื่นแล้ว ไม่ต้องไปดูเลยว่าขอคุ้มครองได้ไหม เรื่องที่ขอคุ้มครองเนี่ยขอคุ้มครองได้ไหม ฐานะความเป็นคู่ความมันยังไม่เกิด นะเพราะฉะนั้น อาจจะมายื่นคำร้องตามสองร้อยหกสิบสี่ก็ไม่ได้ นะครับแต่เป็นฎีกาเจ็ด หกหกเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่เวลารักษาวินิจฉัยปัญหาเนี่ยเราจับประเด็นให้ดีนะครับ ตามฎีกานี้ประเด็นมีอย่างเดียว สิทธิ์ในการยื่นคำขอคุ้มครองเนี่ยมีไหม คำตอบคือไม่มี ไม่มีเพราะอะไร คุณยังไม่ได้อยู่ในฐานะเป็นคู่ความในคดีนี้เพราะศาลไม่รับไงไม่ให้เข้ามา ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่ง นะครับความจริงเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เข้าใจว่าเคยมีการนำเสนอเป็นข้อสอบในระดับ สูงกว่านี้ก็มีนะครับ แต่กรรมการอาจจะเห็นว่ามันยากเกินไปหรือเปล่า นะความจริงก็ ไม่ได้ยากอะไร เรื่องนี้เป็นเรื่องนี้ครับ โจทก์เนี่ยชนะคดี ก็นำเจ้าพนักงานที่ดิน ยึดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างของจำเลย ออกขายทอดตลาด ก็ปรากฏว่ามีผู้มายื่นคำร้องขัดทรัพย์ ขอให้ปล่อยทรัพย์ที่ยึด อ้างว่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเป็นของผู้ร้อง ใส่ชื่อจำเลยไว้ในโฉนดที่ดินแทน นะ ปรากฏว่าคดีร้องขัดทรัพย์เนี่ย ศาลชั้นต้นยกคำร้องขอ ก็คือไม่ปล่อย ดูดีนะครับ พอไม่ปล่อย ไอ้ทนายผู้ร้องมายื่นคำร้องขอขยายระยะเวลาอุทธรณ์ ยังไม่ได้อุทธรณ์นะ มาขอขยายเวลาอุทธรณ์หนึ่งเดือนออกไป ปรากฏว่าศาลชั้นต้นก็ยกคำร้องคือไม่ขยายให้ ผู้ร้องอุทธรณ์คำสั่ง ศาลอุทธรณ์ก็พิพากษายืน ผู้ร้องฎีกา เอานะดูดูตรงนี้ให้ดี ผู้ร้องยื่นฎีกา แล้วก็ยื่นคำร้องขอให้งดการขายทอดตลาดระหว่างฎีกา ก็คือขอคุ้มครองตามสองหกสี่ คดีก็มีปัญหาว่า ผู้ร้องเนี่ยมีสิทธิ์ ขอคุ้มครองประโยชน์ ในระหว่างฎีกาตามสองหกสี่นี้ได้หรือไม่ ก่อนอื่นนักศึกษาทำความเข้าใจก่อน ไอ้คำร้องขอคุ้มครองประโยชน์ตามมาตราสองหกสี่เนี่ย ขอได้ในทุกชั้นศาลโดยหลักก่อน ปัญหาว่าคดีเนี่ยเขาขอได้ไหม ดูผิวเผินคิดว่าได้ เเรื่องนี้ศาลฎีกาตัดสินนี้นะครับ คำร้องขอให้งดการขายทอดตลาด ทรัพย์ที่ยึดระหว่างฎีกาของผู้ร้องนั่นนะ เป็นคำร้องขอคุ้มครองประโยชน์ตามสองหกสี่ เราก็ได้หลักกฎหมายข้อหนึ่ง การขอคุ้มครองประโยชน์ตามสองหกสี่เนี่ย เรื่องที่ขอคุ้มครอง ไม่ได้จำกัดเฉพาะที่บัญญัติไว้ในตัวบท เท่านั้นนะครับ สองหกสี่เนี่ยกฎหมายเพียงแต่ยกตัวอย่าง เรื่องที่ขอคุ้มครองไว้เท่านั้น แต่นักศึกษาจะได้ว่าในมาตราสองหกสี่ไม่มีเลย การขอให้งดการขายทอดตลาดทรัพย์ที่ยึดระหว่างฎีกา ไม่มี เห็นไหม เพราะนั้นมาตราสองหกสี่เนี่ยจึงเป็นเพียงตัวอย่างเรื่องที่จะขอคุ้มครอง ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจตรงนี้ครับ การพิจารณาว่าศาลใด เป็นศาลที่มีอำนาจสั่งคำร้องดังกล่าว ก็คือคำร้องขอคุ้มครอง จะต้องพิจารณาว่าประเด็นข้อพิพาทแห่งคดี อยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลใด ก็หมายความว่าการขอคุ้มครองประโยชน์ตามสองหกสี่เนี่ย เราต้องดูว่าประเด็นข้อพิพาทแห่งคดี ซึ่งในคดีร้องขัดทรัพย์ ก็คือตัวคดีหลัก ว่าทรัพย์ที่ยึด เป็นของจำเลยหรือลูกหนี้ตามคำพิพากษาหรือไม่เนี่ย ไอ้ประเด็นข้อพิพาทตรงเนี้ย มันอยู่ในระหว่างการพิจารณาศาลใด ซึ่งนักศึกษาเห็นได้ว่ายังไม่อยู่ ในระหว่างการพิจารณาศาลใดเลยถูกไหม ไอ้ตัวคดีร้องขัดทรัพย์ ที่ศาลชั้นต้นยกคำร้องขอ ยังไม่ได้มีการยื่นอุทธรณ์เลย ส่วนคดีที่ขึ้นมาศาลฎีกา นะครับ คือ ประเด็นย่อยว่ามีพฤติการพิเศษ ที่ศาลฎีกาจะขยายระยะเวลาอุทธรณ์ให้หรือไม่ ไอ้คดีที่ขึ้นมาศาลฎีกาเนี่ย มันเป็นส่วนสาขา ถูกไหมครับ เป็นเรื่องการฎีกา คำสั่ง ศาลล่างที่ไม่ขยายระยะเวลาอุทธรณ์ให้ เพราะฉะนั้นคดีที่ขึ้นมาสู่ศาลฎีกาเนี่ยเป็นคดีสาขาไม่ใช่คดีหลัก เราจะได้ว่าเรื่องนี้นะครับ ถ้าศาลฎีกาพิพากษากลับ ให้ขยายระยะเวลาอุทธรณ์ให้แก่ผู้ร้อง ไอ้คดีมันก็เสร็จไปจากศาลฎีกาถูกไหมครับ มันก็ไม่มีคดีอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลฎีกา ที่จะมาขอคุ้มครองตามสองหกสี่ ส่วนคดีหลักก็ปรากฏว่า ยังไม่มีการยื่นอุทธรณ์เลย คดีนี้ตัวผู้ร้องขัดทรัพย์เนี่ย ยังไม่ได้ยื่นอุทธรณ์เลย ศาลชั้นต้นก็ยังไม่ได้มีการสั่งรับอุทธรณ์ของผู้ร้อง จึงไม่ใช่คดีที่อยู่ระหว่างการพิจารณา เพราะนั้นเรื่องนี้ศาลฎีกาก็บอกว่าการยื่นคำร้องขอคุ้มครองประโยชน์ของผู้ร้องจึงไม่ชอบ ด้วยมาตราสองหกสี่ยกคำร้อง ฎีกาเรื่องนี้เปลี่ยนนิดเดียว สมมติว่ามีการอุทธรณ์ คำสั่งศาลชั้นต้นที่ยกคำร้องขอให้ปล่อยทรัพย์ที่ยึด อย่างนี้ผู้ร้องขอคุ้มครองประโยชน์ได้ ตามมาตราสองหกสี่ นะเพราะนั้น เราจำเหตุผลตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่า การร้องขอคุ้มครองประโยชน์ ตามมาตราสองหกสี่เนี่ย การพิจารณาว่าศาลใด เป็นศาลที่มีอำนาจสั่งคำร้องดังกล่าว จะต้องพิจารณาว่าประเด็นข้อพิพาทในคดี ก็คือคดีหลัก คดีหลัก อยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลใด ซึ่งคดีหลักตามฎีกานี้นะครับก็คือทรัพย์พิพาทเนี่ย เป็นของจำเลยหรือเป็นของผู้ร้องซึ่งยังไม่ได้มีการอุทธรณ์เลย ส่วนไอ้คดีที่มันขึ้นมาสู่ศาลฎีกาเนี่ย มันเป็นส่วนสาขา นะเป็นเรื่องการขอขยายระยะเวลายื่นอุทธรณ์ ซึ่งไม่ใช่ตัวคดีหลัก เพราะนั้นเมื่อมันไม่มีคดีหลักอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลชั้นใดเลย ก็จะมาขอคุ้มครองประโยชน์ตามสองร้อยหกสิบสี่เนี่ยไม่ได้นะครับ เป็นฎีกาที่ แปดแปดเจ็ดหก ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เรื่องวิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษาเนี่ย ในทางปฏิบัติ มักจะมีการเลือกเป็นข้อสอบกันหนึ่งข้อ แต่เราไม่มีกฎเกณฑ์บังคับนะครับ ว่าในภาคบังคับคดีเนี่ย ต้องเลือกวิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษาหนึ่งข้อไม่มีหลักเกณฑ์ เพียงแต่ว่ากรรมการส่วนใหญ่ก็มักจะ โหวตหรือว่าเลือกข้อสอบในทำนองแบบนี้เท่านั้นเอง เอาละครับเดี๋ยวอาจารย์ท่านต่อไปคงจะ เตรียมมาบรรยายแล้วนะครับ
เอ็ม พี สาม คำบรรยายเนตินี้ ร่วมจัดทำโดย กลุ่มสมาชิกเว็บม่วนซื่น ดอทคอม